สวัสดีตอนเช้าๆ จ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาเจ้ามาทำเมนูทานเล่นพุ้นเด้ นี่ อุปกรณ์ก็มีกระทะ นี่ กระทะแล้วก็ในอีขามนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ อยู่ป่ายางพี่น้อง ฤดูใบไม้ร่วง ตอนนี้ก็ 2 โมงเช้าแล้วจ้า นี่ ก็ใส่ในมะขามลงไป อันตัว เก็บบักขามหวานมาบ่ายเขาแล้วก็มาคั่ว ถ้ากินเล่น อุปกรณ์เฮาก็มีส่ำนี้ล่ะ นี่ถ้าออยไฟ นี่ก็อันฟืนไม้ยาง รอคั่วไฟมันฮ้อนนิดหน่อย เราจะค่อยเติมขี้เถ้าลงไปนะพี่น้องเนาะ เนี่ย สุกจนไหม้แล้วพี่น้อง พอ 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 บ่ไหว บ่ไหว ไหม้แล้วจ้า ไฟแฮงเกินนั่น ไฟบ่ลุก เก็บฟืนมาใส่ใหม่ๆ แล้ว พอ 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 พอแล้วพี่น้องเอ้ย ขามาจับก่อน พอแล้ว มันไหม้ไหม คือเทื่อใส่ขี้เถ้านี่ คร้านใส่ คร้านไปกวนหามัน ก็เลยบ่ใส่ บัดทีนี้ไหม้เลยบักขามข่อย โอ้ย ฮ้อน <laughs> ผ้ากะวาง <laughs> เฮ็ดสิลวกมือ ลวกมือข่อยเบิด เดี๋ยวออกมาปอกสู่เบิ่ง เพราะมันนั่นไหม้อีหลี คือจะเอาขี้เถ้าปอกลงไปนะแม่ โอ้ย นั่งให้ดีก่อนบัดนี้ แกะสู่เบิ่ง โอ้ย แต่ไหม้หลายแท้วะ นี่จะว่าแตก เอามันจักหน่อยก่อน นี่ เอาบ่ได้ฮ้อนแฮง มุมกรีดยางอยู่ ตอนนี้ยังกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ก็ได้กับข้าวมาจากเฮียงาน โอ้ย ฮ้อนฮ้อน โอ้ย โพดโพบักม่วงแตง เวอร์ เวอร์อีหลี ฮ้อนแฮง อันบ่อยากลุกหลาย เก็บด้นใหญ่มาใส่ตัว นี่ เอาที่กัดสู่เบิ่ง เอาเฮ็ดหยังก็แฮง ข่อยจับบ่ได้เลย ได้แล้วจ้า นี่ขนาดน้อยนี่บ่แตกนะนี่ ก็ยังไหม้อยู่พี่น้องนี่ คั่วใหม่ๆ เฮ็ดกินหอมดีอยู่จ้านี่ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แดดแล้วก็กินข้าวจักหน่อยสิไปหาหยอดกรดซะเด้ ซิมเบิ่ง อ่ะ แผลออกก็มื้อนี้จักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะจ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า